นี่คือคำขอบคุณจากใจของผม สวัสดีครับ ผมเทิดพงษ์ พูลทวี เจ้าของเว็บไซต์ therdphong.com ขอขอบคุณคุณอีกครั้งในการเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของผม ผมเชื่อมั่นมากครับว่าคุณไม่ได้เข้ามาพบผมด้วยความบังเอิญ แต่คุณกำลังมองหาโอกาสและวิธีที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิตของคุณ รวมไปถึงอนาคตทางการเงินของคุณอย่างแท้จริงด้วย ผมมีความยินดีที่จะได้แบ่งปันเนื้อหาที่มีคุณค่าและคุณประโยชน์ ในเรื่องของการสร้างธุรกิจจากที่บ้านให้เกิดผลลัพธ์ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเครือข่าย mlm ธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจอีคอมเมิร์ซ หรือธุรกิจประกันต่างๆ ให้เกิดผลลัพธ์มากๆ ในเวลารวดเร็วและยั่งยืนในระยะยาว หลังจากนี้ไปอีก 7 วัน คุณจะได้รับการแบ่งปันประสบการณ์ที่สำคัญและเคล็ดลับของการสร้างผลลัพธ์ให้กับคุณ ผ่านทางอีเมลของคุณ และคุณจะได้รับจดหมายข่าวจากผม ถึงวิธีการสร้างธุรกิจและสร้างรายได้สม่ำเสมอ รวมถึงเทคนิคและกลยุทธ์ต่างๆ อย่างต่อเนื่องอีกด้วย อย่าลืมเช็คอีเมลของคุณล่ะครับ ด้วยเคล็ดลับเหล่านี้ทำให้ผมมีผลลัพธ์มากมาย จากการที่ผมทำธุรกิจส่วนตัวที่สามารถทำงานจากที่บ้านได้จริงๆ ข้อเท็จจริงที่สำคัญที่สุดก็คือ ทุกคนสามารถทำเช่นเดียวกับผมได้เช่นกัน ถ้าคุณสนใจที่จะรู้จักกับผม เทิดพงษ์ พูลทวี ที่ปรึกษาส่วนตัวของคุณในอนาคตอันใกล้นี้ รวมถึงความช่วยเหลือมากมายอื่นๆ อีกไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำและแผนการสร้างธุรกิจจากที่บ้านอย่างยอดเยี่ยม ที่ผมจะให้ความช่วยเหลือในชีวิตการสร้างธุรกิจของคุณอย่างเต็มที่ และสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดทั้งหมดที่ผมจะมอบให้แก่คุณ ผมแน่ใจว่าเราจะได้คุยกันเร็วๆนี้ ถ้าคุณต้องการคำปรึกษาอย่าได้เกรงใจ ติดต่อผมได้ทางอีเมล และเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ หรือถ้าอยากรู้ว่าธุรกิจที่ผมทำอยู่ กรุณาคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า แด่ความสำเร็จของคุณ สวัสดีครับ